ฮะเมียหลายติ โอ้ยเมียติ ลำไย กองกระดาษกระพองเมียมึง บาดห้างใหญ่บาดดิ อย่างนั้นจะมาห้างใหญ่อ๋อ อ๋อมดแดงกับมดแดงบาดอ๋อ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับก็ไป มื้อนี้ เอาพ่อใหญ่นี่ไม่เคยบ่ได้ เฮ็ดคลิปมาโดน เกือบเดือนข้าดำให้ดำหน้า ข้าอยากโลกา โลกาทวนต้นดำหน้า ทางอำเภอดำหน้าทงทั้งผีน้ำ บ่ได้คลิปจักเที่ยมื้อนี้ ดำหน้าแล้วมื้อนี้ บัดมื้อนี้ดำหน้าแล้วก็ สิขึ้นรถไป ภูพานพุ่นน่ะ พุ่นขึ้นไป จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปสมเด็จ ขึ้นน้ำผู้ไต่ผู้ขึ้นไปหลังภูพาน ไปเหมาสวนหมากลำไยในพุ่น สวนหนึ่ง ประมาณ20,000 บาท ไปเก็บลำไยมาขาย สักกันมื้อนี้คิดว่าจะได้ มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลย มื้อนี้ก็เลยมาบอกพี่น้องว่า พ่อใหญ่นี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้ว ยากลำไยให้ดำนา ให้ดำนาก็มีแต่ก้มดำกับก้มแล้วก็ ปวดแอวโอ้ยปวดแอว ยังก็สิบ่ได้ปวดแอว ตื่นขึ้นออกจากประตูมากัน ว่าสิมาหันตื่นมามันก็ ข้านบักสี่ขาซะกันเด้อ ข้านสี่ขาซะกัน พอข้านสี่ขาเรา เดินเติบมันจัง ลุกได้เนาะบัดนี้มันเป็นจังซั่น ผู้เฒ่ามันเป็นจังซั่น ยังไปยังมามันก็เซาปวดขาปวดแข้งเอง บัดนี้ก็เลยสิชวนเด็กน้อย ไปเก็บบักลำไยซอยอยู่ทางพุ่นล่ะทางสกลนครพุ่น คือหมายความว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่โดน บัดขออภัยพี่น้อง แฟนคลับผู้คน บัดนี้พ่อใหญ่นี่สิพยายามเฮ็ดคลิป ให้ได้เบิ่งกัน อีกอื่นมื้อก็สิไป เปิดหมวกลำเปิดหมวก ลำเปิดหมวกลำตลาดนั่นตลาดนี่เนี่ย แต่งชุดเนี่ย ร้องเพลงไหมไทย เนี่ย แฟนเพลงไหม ปีไหมไทยเก่านั่นก็อย่าลืมเด้อ ต่อไปก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่ง ซอยเชียร์ ซอยเบิ่ง ซอยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นำแหน่ ต่อไปเพราะว่าสิได้เริ่มเฮ็ดคลิปแล้ว มื้อนี้สิได้ขึ้นรถกับเด็กน้อย เด็กน้อยนี่ขึ้นไปภูพาน ไปเก็บเอาลำไยซะก่อน
เออ
รถคันหนึ่งเขาไปถ่าอยู่พุ้นแล้ว
เออ
บัดนี้มาเด็กน้อยมาขึ้นรถมา บักหมอนี่มาขึ้นรถมา
หยัง
มาขึ้นรถ มานี่ มาขึ้นรถมาไปเก็บบักลำไยนำกัน
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวบักหมอนี่ขึ้นรถไปนำ ไปเก็บบักลำไยนำ มาฮอดหม่องนี้แล้วก็ โอ้ มื้อนี้แดดลม ลมตกดีมื้อนี้ แดดลม ลมตกแถวนี่ ขี่รถจากเลาะสารคามมาพุ้น ฝั่งซีมาฮอดพี้ โอ้ย เป็น 2 ชั่วโมงแล้วเนาะ รถใหม่บ่เก่าก็ซ่าง มันก็แล่นเร็วบ่ได้ ขึ้นภูเนาะ ใส่เกียร์ต่ำ แล่นเกียร์ต่ำๆ ขึ้นมา สิมาฮอดพี้ ฮ้อน อากาศฮ้อนแต่เช้าเด้อมื้อนี้ ฮ้อนเอ้า คือจั่งมื้อแลง คือจั่งฝนสิตกนี่ แถวไกลมานี่ก็เนาะ ฮอดแล้ว ฮอดพี่น้อง บัดนี้ฮอดแล้ว
ตำรวจไม่ใช่เนี่ย ตำรวจ
เห็นไป เห็นอยู่ไส บ่เห็นว่าซั่น
ว้าย เก็บรถหมากใหญ่อยู่ดอก หมากใหญ่อยู่ดอก บักลำไยมื้อนี้
บ่เห็น
มันยังเทิงต้นไม้บ่ บางหน่อยว่านี่บางหน่อย
ดูนี่ล่ะ ซื้อมาอยู่
บ่อยู่หม่องมดแดงหลายๆพุ่นบ่
ตัดตัวนั้นแล้วก็มานี่
พอดีแล้วหมากทำนี่ก็พอดีบ่เอาแล้ว พอดีพอดี ปลาลำไย จังหวัดสกลนคร
หม้อนี่จะเกี่ยวเลยที่นี่แต่คอยมาเอากันอีกสามเกี่ยวดีมากครับเกี่ยว
บางนัดที่บ่หลายครับพวกที่มื้อนี้
เงิน
ชักชัก
ยัง ยัง ยังแค่เนี้ย
นะ
พี่พี่พี่น้องพี่
ใส่ไปใส่
พี่
ใส่กว่า
พี่แม่
เอาก็บ่เอาน้ำมันนี่สักก้อนบ่ บ่เอาหมู่นี่ก่อนบ่
บ่ท่านก้อนหมอต้มบอกสักก้อน
แม่มึงเอาเบิดเลยเอาเบิดเลยนี่ มึงจงไว้
เดี๋ยวเบิดตัว
พอแล้วพอแล้วหมากมันพอแล้ว หมากมันใหญ่แล้วนะหมากใหญ่แล้วซ้ำนี่
หมอนี่เห็นว่า ดอกมันห้างมดแดงได้มันแตกเนี่ย
แม่พอดีเลยนี่
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอกบ่เฮ็ดดอก
ดกก็แต่ว่า
ดกบ่แม่นี่ก็ว่า
พอแล้วมักจะมีละมักจะมีละเอาเลยแม่นเบิดเลยต้นนี้
ลงมาเลยจ้ะ
ต้นนี้ก็ยก พอดีพอแล้วพอแล้วต้นนี้ก็ได้ เออ นี่ยังอีกขนาด นี่กองมันเนาะ ฮะเมียหลายติ โอ้ยเมียติ ลำไย กองกระดาษกระพองเมียมึง ขึ้นทั้งต้นแล้วขึ้นทั้ง รถแล้ว เดี๋ยวกูต่อยไข่มดแดงเข้ากัน โอ้ย ไข่ผากมันก็ไหลอยู่ ว่าถ้าทางไปทางตะวันตกตัวนี้ไหม โอ้ มดแดง เอ๊ะ
ของไก่ไข่มดแดงกับมดแดง
จะห้างมดแดงเนี่ยจะทางพี่ เห็นสามสี่ห้างไปทางนี้ อยู่ว่าได้กว่าสัก โอ้ย
ไมเคิลก้อยไข่มดแดงคือไมเคิล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมดแดง แต่อยู่ว่างได้กว่าห้างมันทางนี้ทางไหนก็ห้างมัน
โอ้ย
อยู่ว่างนี่ละแถวนี้ละเห็นบ่ ฮะ
ถ่ายไปหยัง
ฮะ
เอาเอ๋ จะว่า
เออ มาไงบ่ตัวนี้มาไงบ่
นี่แล้ว มันยังไม่อยู่ฟังสิไงไอ้ต้นอยู่ชอบสิเรียบเป็น ว่าเรามือของเที่ยวใหม่มาเราว่าขึ้นไหมเรา
เห็นว่าบัดนี้หาห้างมดแดงบ่ได้ หางมดแดงกันพ่อสิแบกไปใส่เอาเลย สองสามห้างกันละบักพ่อเลย ขันมันนั่น อยู่ทางนี้ว่าอยู่ทางนี้ล่ะ โอ้ย พี่เด้อพี่เด้อ
ยังอยู่เนี่ย
พี่เด้อ
โอ้ย <laughs> อยู่ตัวลอยอยู่นี่ไปแย่งไป โอ้ย
โอ้ยนั่งมาแดงตั้งมีไหม
ตกลงใหม่คือต้นแล้วเจ้า
เออ
ตกลงใหม่คือต้นเลยเจ้าตกลงใหม่เยอะหันเทียบปรุงหัน
โอ้ ไข่มดแดง เออ แหมมีแต่บักใหญ่เออ เออ ลำไยลำไย นั่งละตรงไปดิกี่ตัว นั่งละตรงไปบ้าน บาดห้างใหญ่บาดนี่ อย่างละแต่ว่าห้างใหญ่อ๋อ อ๋อมดแดงกับมดแดงบาดเอา ครับ อ๋อเอบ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  เฮ้ย เฮ้ย เออ อาหารเกิดแล้วไข่มดแดงบัดนี้ มาเทไอ้บอกอะไรเร็วๆ มาเร็ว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  ยากมันยากยากเร็ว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 มาเท มันที่ขวมกันที่ไปเห็นสองสามห้างทั้งบน
เอ๊ะเราเฮ็ดได้เดี๋ยวฟังสิ
จับก้นขึ้นเลย จับก้นขึ้นเอาปากแค่ลง เดี๋ยวไม่มีแล้ว ใครผักบางแม่มันแต่ว่า
โอ้หลายเลย ตัวมันแล่นนี่สิบัด
เลื่อนขึ้นนี่นะขอดออกมา
ใช้ผามันไปเฮ็ดหมองซ้ำก็คือเม็ดข้าวสารนี่สิบัด
แกงปลา
เออแต่แซ่บ